อภร มะกรูดทองอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบ ทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง เทวราช บ้านลาวค่ะ ที่มาที่ไปเราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาไปยังไงมาไง แต่เราเกิดมาเนี่ย เราเกิดมาเนี่ย พ่อแม่ ก็ทำให้เรากินน่ะ ว่าเราก็ถามว่าเนี่ยคืออะไร ก็เขาก็บอกว่าอั่วพริก แล้วไปที่ไหนที่ไหนก็ไม่เคยมีอ่ะ ก็มีแต่ที่นี่ ในชุมชนเราก็น่าจะมีใบชะพูเอง แล้วก็พริกกระปุกเอง พวกหอมกระเทียมนี่สมัยก่อนนี้ทำกันเองหมด มันเป็นอาหารพื้นถิ่นจริงๆ ก็เลยรู้จักอั่วพริกมาเนี่ย ตั้งแต่เกิดเลยอ่ะ น่าจะเป็นหลายร้อยปี สืบทอดกันมาได้ยังไง เพราะว่า เราทำกินกันตลอดอ่ะ เราก็เลยรู้ว่าอันเนี้ยคืออั่วพริก แล้วเราก็เป็น เป็นลูกมือของพ่อแม่ที่ทำครัวมา พี่สาวก็ทำต่อมาจากแม่ เราก็ทำต่อมาจากพี่ ก็ ก็เลยจะ ก็เป็นของพื้นถิ่นของที่นี่อะค่ะ ถ้าในอ่างทองรับประกันว่าไม่มีที่ไหน เครื่องแกงทั้งหมดก็จะมีหอมกระเทียมกระชาย ข่า ตะไคร้ แล้วก็กะปิที่ขาดไม่ได้ก็คือ ปลาร้า ปลาร้าของเราเดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาจะใช้ปลาร้าอะไรนะ ปลาร้าหลนที่มันเป็นขวดๆสำเร็จ แต่เราไม่ใช้เราก็ยังใช้ปลาร้าดิบของเราอยู่ เพราะว่าที่นี่จะสืบทอดปลาร้าดิบของเราอยู่ตลอด แป้ง แป้งสำหรับผสมให้เข้ากันน่ะ คือให้ให้เหนียวนุ่ม แล้วก็จะมีหมูสับ แต่ตอนนี้เราประยุกต์ใช้คือบางคนน่ะก็จะรักสุขภาพ เราจะใช้ปลาปลาขูดหรือปลาบดเอามาผสมแทนหมู ถ้าจะมาทำต้องเป็นพริกหยวกแบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นพริกหนุ่มหรือเป็นพริกเม็ดเขียวๆอ่ะเขาจะเผ็ดเกินไป ถ้าพริกแบบนี้จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ก็คือจะเผ็ดพอดี เราจะมี พริกไทย พริกไทยก็ใส่พอประมาณ พริกไทยนะคะ แล้วก็ พอใส่พริกไทยก็โขลก โขลกไป แล้วเราก็จะใส่ ตะไคร้ ข่า แล้วก็ หัวหอม พอโขลกเราไปได้ที่แล้วเราก็จะใส่ กะปิ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือ ปลาร้า ตอนนี้เราโขลกเสร็จแล้วเราก็จะ ผสม แล้วก็ พระเอก ก็คือเราใช้ใบชะพูเยอะ ใบชะพูอย่างเงี้ย เราก็ต้องมาหั่น พอหั่นเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ ทำให้ ทำให้หอม หอมใบชะพูค่ะ แล้วก็ชะพูนี่ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง แล้วอั่วพริกนี่ขาดใบชะพูไม่ได้เลย จะหั่นประมาณเนี้ยหยาบๆ จะได้พอทอด พอกินข้างในอ่ะ มันจะได้กลิ่นใบชะพู ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ยัด ยัดไส้ ถ้าเราทอดใบชะพูไปพร้อม มันจะ มันจะทำให้ใบชะพูไหม้เกินไป เราก็เลยต้องทอดน้ำมันก่อน พอเราทอดน้ำมันก่อน พอพริกเริ่มสุก เราก็จะเอามาพันอย่างนี้อีกทีนึง เราก็จะมาพันใบชะพู เราชอบกินใบชะพูเยอะๆ เราก็ใส่ได้เยอะๆเลย เดี๋ยวพอเราทอดเสร็จแล้วจะหอมและกรอบมาก แรกๆเลยวัฒนธรรม วัฒนธรรมเนาะที่เข้ามาจัดงาน คือมา รื้อฟื้น ฟื้นฟูปกติอะพื้นถิ่นเราทำกันกินอยู่แล้ว แต่พอเสร็จแล้วก็จะมีวัฒนธรรมเข้ามาถามเรื่องวัฒนธรรมชุมชน เราเราก็มีอั่วพริกที่ของเราขึ้นชื่ออยู่ ก็เหมือนกับเราคนไทยเนี่ยเนาะ แต่เขาเรียกชาติพันธุ์เนาะ น่าจะอพยพกันมา ก็คือก็ภูมิใจอะที่ได้ที่ได้มาอยู่ที่ได้มาถ่ายทอดตรงนี้ แล้วภูมิใจที่มีอาหารพื้นถิ่น อาหารวัฒนธรรมดั้งดั้งเดิมของเรา